ตอนนี้ขอทานก่อนนะคะค่ะเพราะว่าวันนี้คุณครูมาเฉพาะกิจค่ะ บินเดี่ยวแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆสำหรับเราสองสามสาวเท่านั้นนะคะไม่ได้นัดหมายอะไรกันมามากมายตอนนี้มาทานกับคุณครูค่ะ
เป็น
ฟาลาเฟล
พี่
เป็นอาหารของตุรกีนะคะเพื่อนค่ะ
หนูเป็นทุกอย่างเลย หนูอายอาย
เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่า ลักษณะของเขาขั้นตอนต่อไปจะเป็นรูปร่างอย่างไร มาดูกันนะคะ เรามาทดสอบกันนะ ทำอะไรนะนี่เขาเรียกอะไรนะหนู
ฟาลาเฟล
ฟาลาเฟลนะ ขนมของชาว
ตุรกี
ตุรกีค่ะเป็นขนมใช่ป่ะ
เป็นอาหารว่างอะไรแบบนี้
หรืออาหารว่าง เรามาทดลองทำฟาลาเฟลกันนะ
ที่ ของไทยเขาเรียกว่าบาเยียที่จำได้ป่ะบาเยียที่เราทำเมื่อก่อน
อ๋อ ได้จำได้
เออนั่น
แล้วใบเอียก็เครื่องผสมอันเดียวกันป่ะหรือคนละ
มันก็คล้ายๆกัน
แต่อันนี้ใช้ถั่วลูกไก่
ถั่วลูกไก่ แล้วตอนนี้เวลาเราไปปั้นอ่ะมันปั้นไม่ได้ใช่ไหมหนูก็ใช้ใส่กะทิแต่ของเขาไม่ได้ใส่ แล้วเนี่ยหนูใส่ไข่สองใบนะ
อ๋อนี่ต้องใส่ไข่ด้วยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวไม่พอใจ
เวลาจัดจานเขาก็2 ชิ้น 3 ชิ้นอีก เป็นอาหารของชาวตุรกีค่ะนี่ค่ะสำเร็จมาแล้วโดยฝีมือของเชฟชื่อดังนะคะของเราเจ้าเดิมนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาอ๋อก็จะบอกนิดนึงว่าน้องเขาบอกว่า ส่วนผสมหลักก็คือถั่ว
ถั่ว ลูกไก่
ลูกไก่ค่ะ ค่ะส่วนผสมนี้ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวคุณครูก็จะมาชมการทอดเท่านั้นนะคะเพราะว่าคุณครูมานั้นนะเพื่อนเขาปรุงรสเรียบร้อยไปแล้วเฮ้ยไอ้นี่มันต้องปั่นใช่ไหม
ปั้น
เขาปั่นเรียบร้อยแล้วจากที่คุณครูค่ะที่คุณครูให้ดูอีตรงที่สำเร็จจากการปั่นและตอนนี้ก็ทอดสำเร็จแล้วมันเป็นอย่างนี้ตอนนี้เรามาชิมด้วยกัน
เป็น ที่ หนูเป็นทุกอย่างเลย หนูอายอาย
นี่มาชิมด้วยกันเลยพร้อมๆกันอ่ะเธอเป็นคนนำร่องทานก่อนเขาเรียกว่าถ้าเป็นอะไรก็ให้เพื่อนตายก่อน
<laughs> กินอันนี้ดีกว่า
เราเอามือนะเราไม่ต้อง
มือ
ชิ้นเล็กๆก่อน
เนี่ยหนูเอาช้อนมาให้พี่
เอาอย่างนี้ก่อนมันยังร้อนอยู่เพื่อน
กินได้ ถ้ากินร้อนๆจะดีกว่าเย็นๆ
ที่
ที่จริงต้องมีน้ำจิ้มด้วยแต่เราไม่ได้ทำ
ใช่ ใช่เท่าที่ทราบก็คือทานกับน้ำจิ้มแต่ตอนนี้ถ้ามองถึงในลักษณะเนี้ยค่ะเนี่ยรูปร่างคุณครูทานไปแล้วรสชาติโอเคเลยนะคะเป็นอาหารว่างทานกับน้ำชาน้ำชาอะไรเนี่ย
ค่ะดอกมะลิ
เพื่อนเขาต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะเขาชงชาดอกมะลิให้ทานด้วยก็เลยได้โอกาสทานกับฟาลาเฟล
เออ
อร่อยอร่อย อร่อยมากเลยเพื่อน
มันจะกรอบนอกนุ่มใน พี่ว่ากินเหมือนไอ้นี่ไหมไส้นมเทียน
มีส่วน
คล้ายๆแต่นี้มันมีเครื่องเทศ
แต่อันนี้ กลิ่นมันจะเป็นเครื่องเทศเยอะแต่ถ้าพูดถึงจริงๆนะคุณครูถึงคำว่าประโยชน์นะอันเนี้ยสุดยอดเลย ใครทานเพื่อสุขภาพนะเป็นอาหารว่างเนี่ยลองไปทำทานดูนะคะเป็นอาหารง่ายๆค่ะ เราก็ประยุกต์เอานะคะบางอย่างเราไม่มีเราก็ปรับเอาอย่างเช่น
ต้นหอม
ถั่ วลูกไก่เนี่ยมันหาซื้อง่ายอยู่แล้ว มันมีในท้องตลาดซื้อแถวไหนได้หนู
ห้าง
แถวห้างนะ นอกจากนั้นก็เป็นอะไรที่ถ้าจะดูก็ไปดูต้นฉบับเอาก็แล้วกันนะคะ เสิร์ชเข้าไปใน YouTube ก็จะมีวิธีการทำค่อนข้างชัดเจนตอนนี้มานำเสนออาหารอร่อยอร่อยดีๆแล้วเราก็มาทดลองทำทานกันเห็นว่ามีประโยชน์ ทำง่ายๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนสนใจลองทำทานก็เข้าไปเสิร์ชดูนะคะค่ะตอนนี้ขอทานก่อนนะคะค่ะเพราะว่าวันนี้คุณครูมาเฉพาะกิจค่ะ บินเดี่ยวแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆสำหรับเราสองสามสาวเท่านั้นนะคะไม่ได้นัดหมายอะไรกันมามากมายตอนนี้มาทานกับคุณครูค่ะ อร่อย